เพชรน้ำหนึ่งค่ะมณีแดงนะคะ ตอนนี้ออกดอกทั้งสองกระถางเลยนะคะ กวักเงินกวักทองนะคะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกและคนในบ้านนะคะ เป็นไม้มงคลเนาะอันนี้ก็จะเป็นแสงเงินแสงทองนะคะ ใบเขาจะสวยมากๆเลยเป็นขอบสีแดงค่ะ เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่าย ดูแลง่ายนะคะ รดน้ำวันละ2 ครั้งค่ะ เช้าเย็นนะคะ เจริญงอกงามแตกกอออกดอกแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะมาขยายพันธุ์นะคะอโกนิมานะคะทำยังไงให้โตเร็วค่ะเจริญงอกงามดีนะคะ เหมือนมืออาชีพเลยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะคะ ใครไม่เคยปลูกนะคะ มาปลูกพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ปลูกพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรดินสำหรับปลูกอโกนิมากันนะคะทำยังไงนะคะ ให้เขียวงามแตกกอเร็วค่ะ นั่นก็คือดินจะใช้ดินร่วนนะคะ2 ส่วนกาบมะพร้าวสับ1 ส่วนปุ๋ยคอกหมักขี้วัว1 ส่วนค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะนี่จะเป็นสูตรดินปลูก เพราะว่าเขาจะชอบดินร่วนนะคะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ จะทำให้เขาติดเร็ว แตกยอดแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะ ได้แล้วก็นำลงกระถางเลยนะคะ นี่แม่จิ๋มจะเตรียมกระถางไว้แล้วค่ะ กระถางจะใช้ 8 นิ้วนะคะ คุณผู้ชมจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้สำหรับ การปลูกหรือว่าการชำอโกเนมานะคะ คือครั้งเดียวไปเลยไม่ต้องย้ายกระถางเนาะคุณผู้ชมก็หากระถางใหญ่ๆได้เลยค่ะ และนี่แม่จิ๋มก็เตรียมมาแล้วเนาะ ไป ได้มาจากกระถางเดิมนะคะ ก็คือ ไม่ต้องนำรากมานะคะ วิธีตัดก็ตัดลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้เฉียงนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้ชำปลูกได้เลยค่ะ แล้วก็กดให้แน่นนะคะ แล้วเราก็เติมดินลงไปอีกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระถางแรกจะไม่ได้รองก้นกระถางนะคะ คุณผู้ชมจะรองหรือไม่รองก็ได้เนาะ ส่วนกระถางที่2นี้จะรองด้วยกาบมะพร้าวนะคะ หรือว่ามีถ่านก็ใช้ถ่านได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นเศษใบไม้ก็ใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ นี้มีรากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เราก็ใช้กาบมะพร้าวนะคะ ปกคลุมหน้าดินเพื่อรักษาความชุ่มชื้นค่ะ กาบมะพร้าวก็แช่น้ำไว้สัก 20 หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ขยายพันธุ์ทุกครั้งปลูกทุกครั้งต้องรดน้ำตามให้ชุ่มเลยนะคะ ตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ประมาณ 2-3 วันค่ะ แล้วเราค่อยนำไปวางไว้ตรงที่มีแดดรำไรนะคะ แดดอ่อนๆค่ะ เขาจะไม่ชอบแดดจัดๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้ใบเขาไหม้ได้ค่ะ เท่านี้เราก็ได้อโกเนมากระถางใหม่ ขยายพันธุ์ได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ พอเขาเจริญเติบโตงดงามเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาอีก เราก็สามารถขยายได้อีกค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะสำหรับการให้น้ำคุณผู้ชมควรที่จะให้น้ำวันละ2ครั้งนะคะ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ก็วันเว้นวันหรือว่าดูตามสภาพอากาศได้เลยค่ะสำหรับการให้ปุ๋ยนะคะ ควรที่จะให้ปุ๋ยคอกหมักนะคะ เดือนละ2ครั้งค่ะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเร่งใบเร่งยอดนะคะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมจะใช้ฮอร์โมนบำรุงใบบำรุงดอกได้เลยนะคะ ตามสะดวกตามที่เรามีเลยค่ะ จะเป็นอโกเนมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ เศรษฐีกวักทรัพย์นะคะ ต้นเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะมีดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ โห นี่ค่ะ ค่ะ ดอก2ดอกเลยนะคะ จะโชคดีค่ะ เรียกทรัพย์นะคะ กวักเงินเข้าบ้านนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งนะคะ เป็นปุ๋ยคอกหมักก็ได้นะคะ หรือว่ามีปุ๋ยชนิดไหนจะเป็นปุ๋ยน้ำเป็นฮอร์โมนนะคะ ก็บำรุงเขาด้วยค่ะ เขาก็เจริญงอกงามไหมคะ แต่ก็เป็นพุ่มสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เขาจะชอบร่มค่ะ เขาไม่ชอบแดดนะคะ กระถางนี้นะคะ จะโดนแดดคุณผู้ชมดูนะคะเนี่ย เอาไว้กลางแดดใบเขาก็จะไหม้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะย้ายน้องเข้าไปไว้ในร่มแล้วนะคะ เนี่ย ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ เป็นกอเป็นพุ่มเยอะมากๆเลยนะคะ ดูดิคะเนี่ย โอ้โห ต้นอวบดีมากๆ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยตัวเองค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นบอนสีนะคะ ก็ขยายพันธุ์คล้ายๆกันค่ะ แต่ก็เป็นพุ่มใหญ่มากนะคะ ยิ่งกระถางโน้นนะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะ นี่ก็เพิ่งจะขยายพันธุ์ออกไปนะคะ คุณผู้ชมก็นำวิธีนี้นะคะ ไปขยายพันธุ์ด้วยตัวเองเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นอโกนิมานะคะ หลายๆพันธุ์ค่ะ มณีแดงนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง ตอนนี้ออกดอกทุกกระถางเลยค่ะ คุณผู้ชม กำลังสวยงามนะคะ สีเข้มมากนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแสงเงินแสงทองค่ะ เขาจะมีเสน่ห์ตรงใบนี่แหละนะคะ มีแดงนะคะ ขอบแดง ก้านยาวๆ ด้านกลางก็เป็นสีแดงนะคะ ลำต้นก็เป็นสีแดงอมชมพูสวยงามมากเลย คุณผู้ชมสามารถไปขยายพันธุ์ด้วยตัวเองนะคะ รับรองนะคะ ติดง่ายดูแลง่ายค่ะ เขาก็จะออกดอกแตกกอเป็นพุ่มสวย เหมือนที่เราไปซื้อมาเลยค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องเสียเงินด้วยนะคะ ส่วนการรดน้ำนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้อากาศร้อนเช้าเย็นเลยค่ะ ยิ่งถ้าเราชำใหม่ๆนะคะ หรือว่าปลูกใหม่ๆนี่ต้องดูแลรดน้ำอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็ทำตามสภาพเลยนะคะ รดห่างๆไปค่ะ ส่วนการให้ปุ๋ยนะคะ คุณผู้ชมช่วงแรกให้เดือนละ 2 ครั้งค่ะ เร่งใบเร่งยอด แตกกอเป็นพุ่มนะคะ หลังจากนั้นพอต้นใหญ่ต้นโตแล้วเราให้เดือนละ 1 ครั้งก็พอจะเป็นปุ๋ยคอกหมักหรือว่าฮอร์โมนต่างๆที่คุณผู้ชมมีสูตรไหนก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ และนี่จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับการขยายพันธุ์อโกเดมานะคะ แบบง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านไม่มากก็น้อยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ